นี่นะครับเป็นรุ่น iPad Pro สิบจุดห้า นะครับอ่าเป็นรุ่น iPad Pro สิบจุดห้า โมเดล เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า นะครับ ลูกค้าแจ้งว่านะครับตัวเครื่องนะครับเวลาหยิบเล่นนะครับ หรือว่ามีการกระแทกอ่านิดๆหน่อยๆนะครับ เครื่องจะมีอาการนะครับอ่ารีสตาร์ทหรือขึ้น Apple ติดดับนะครับอ่าเดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับ ผมลองอ่าเหมือนกระแทกด้านหลังหน่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ พอเหมือนมีการกระแทกนะครับ หน้าจอจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมช่างเบียร์นะครับ ร้าน iDo Mobile Service อ่าวันนี้นำเสนอนะครับอีกหนึ่งอาการนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น iPad Pro สิบจุดห้า นะครับอ่าเป็นรุ่น iPad Pro สิบจุดห้า โมเดล เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า นะครับ ลูกค้าแจ้งว่านะครับตัวเครื่องนะครับเวลาหยิบเล่นนะครับ หรือว่ามีการกระแทกอ่านิดๆหน่อยๆนะครับ เครื่องจะมีอาการนะครับอ่ารีสตาร์ทหรือขึ้น Apple ติดดับนะครับอ่าเดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับ ผมลองอ่าเหมือนกระแทกด้านหลังหน่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ พอเหมือนมีการกระแทกนะครับ หน้าจอจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็อาการลักษณะนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากตัวเมนบอร์ดมีปัญหานะครับ ต้องแก้ไขที่ตัวบอร์ดอ่าถ้าจุดเสียไม่ซ้ำซ้อนนะครับ จะใช้เวลาในการซ่อมประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลังซ่อมเสร็จนะครับ ครับก็เครื่องนี้นะครับอ่าทางร้านนะครับก็ทำการแก้ไขตัวเมนบอร์ดเดิมให้เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเคาะเบาๆนะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ลูกค้าไปเคาะตามนะครับเพราะมีโอกาสทำให้อ่าพวก ไอ ซี ข้างในเสียหายเพิ่มเติมได้นะครับอ่าเดี๋ยวลองเคาะดูเบาๆนะครับ อ่าเนี่ยนะครับเคาะก็ไม่มีดับเหมือนตะกี้แล้วนะครับตะกี้เคาะเบาๆนะครับไม่กี่ทีดับอันนี้เคาะนะครับ ไม่มีดับแล้วนะครับ ก็การพวกนี้ส่วนใหญ่เกิดจากบอร์ดมีปัญหาอยู่แล้วนะครับตามที่ซ่อมนะครับตามวิดีโอนะครับที่ถ่ายตะกี้นะครับ อ่าเดี๋ยวลอง test ฟังก์ชันกันดูนะครับ ถ้าเครื่องมานะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับหลังซ่อมเสร็จต้องใช้งานได้อ่าเหมือนเดิมนะครับทุกฟังก์ชันนะครับสแกนนิ้วได้อยู่นะครับ เครื่องมีสัญญาณ สี่จี นะครับลูกค้าเปิดมาอยู่แล้วนะครับ cellular Wi-Fi จับสัญญาณได้ตามปกตินะครับบลูทูธสามารถเปิดได้นะครับ ระบบเสียงนะครับ มีอยู่แล้วนะครับ อ่ะลดเสียงนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ระบบสัมผัสนะครับ ลื่นไหลเหมือนเดิมนะครับ กล้องดูนะครับ อันนี้กล้องหลังนะครับ อันนี้กล้องหน้านะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับมีอาการลักษณะประมาณนี้นะครับก็คืออ่าเป็นรุ่น iPad Pro สิบจุดห้า โมเดล เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า นะครับอาการติดดับเองรีสตาร์ทเองเวลาหยิบเล่นนะครับหรือบางเครื่องค้างโลโก้ Apple นะครับก็ถ้ามีปัญหาลักษณะนี้ก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลยนะครับอ่าร้าน iDo Mobile Service นะครับอ่าเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ศูนย์ ผมช่างเบียร์นะครับอ่ายังไงนะครับฝากลูกค้านะครับกดอ่าติดตามกดถูกใจช่อง YouTube และเพจของทางร้านด้วยอ่าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ